ใครใช้ตำรวจเป็นเบ๊ทนายบิ๊กโจ๊กต้องตอบชูวิทย์ก็แฉแล้ว วันนี้สะเทือนไปทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติและรองโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลเสียแล้วที่ต้องออกมาพูดออกมาตรวจสอบว่าใครกันที่สั่งให้ตำรวจชั้นผู้น้อยมาเป็นเบ๊รับใช้ทนายความคำว่าเบ๊ก็คือคนรับใช้ถ้าเป็นภาษาบ้านๆภาษาโบราณก็คือขี้ข้านั่นแหละสำนักงานตำรวจแห่งชาติพัฒนามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรแถมตำรวจชั้นผู้น้อยออกมาระบายอารมณ์ว่านายสั่งให้ดูแลทนายดังระดับ VVIP เอื้อมระอาเวลาเป็นข่าวไม่ออกมาปกป้องลูกน้องสุดทนแล้วแบบนี้ถ้าตำรวจชั้นผู้น้อยรู้สึกว่าตัวเองถูกหักหลังเข้ามาร่วมกับนายชูวิทย์แฉเจ้านายตัวเองใหญ่แค่ไหนก็พังได้นะจ๊ะจะบอกให้การปะทะเดือดการแฉไปมาระหว่างชูวิทย์กมลวิศิษฎ์จอมแฉอดีตเจ้าของธุรกิจอาบอบนวดกับทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนประชาชนมีแต่ได้ประโยชน์เต็มๆได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังหน้ากากหลังฉากของคนดังๆในสังคมไทยเรามีนิสัยอย่างไรสันดานเป็นไงต่อหน้าดูดีลับหลังดีจริงไหมไม่ว่าจะชั้นยศหรือตำแหน่งอะไรเมื่อขัดแย้งกันเมื่อต้องแฉกันแล้วสิ่งที่เราไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นก็จะได้รู้ได้เห็นและคนในสังคมยังจะเคารพให้ความนับถือเพียงใดแค่ไหนต่อไปเป็นเรื่องของแต่ละคนกรณีนายชูวิทย์นำคลิปตำรวจท่องเที่ยวให้การต้อนรับช่วยเหลือขนกระเป๋าสัมภาระต่างๆที่สนามบินโดยมีการพาดพิงถึงทนายตั้มที่มีผู้ใหญ่ให้การดูแลช่วยเหลือนั้นล่าสุดนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ได้โพสต์เฟซบุ๊กแฉเพิ่มเติมถึงความสนิทสนมระหว่างทนายตั้มกับบิ๊กโจ๊กโดยครั้งนี้พยายามโยงเทพจอจานกับทนายตั้มระบุว่าด้วยอายุราชการที่ยังเหลืออยู่อีกยาวของรองโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานผ่านร้อนผ่านหนาวในอาชีพตำรวจมากตกระกำลำบากถูกเด้งไปประจำสำนักนายกก็เคยมาแล้วแต่กลับมาเป็นรองผบตรได้สมญานามเทพจอจานเพราะจ่อตำแหน่งผู้นำองค์กรตำรวจเหลืออายุราชการอีก8ปีแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ภายใต้สำนักงานตำรวจแห่งชาติสิ่งที่ต้องระวังในการก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผบตรคือคนใกล้ตัวที่มักจะทำให้ตกอับกับแสงเห็นมานักต่อนักในอดีตในรูปเห็นอยู่ว่าทนายตั้มเด็กเมื่อวานซืนสนิทสนมกับรองโจ๊กแค่ไหนเอาไปใช้หากินได้อีกเยอะอย่างน้อยก็สร้างเครดิตอวดลูกความให้เชื่อถือทนายความกับตำรวจเหมือนคอหอยกับลูกกระเดือกคดีไหนอาศัยใบบุญตำรวจใหญ่จะเสียรูปคดีสำนวนรั่วเคลียร์กันได้ก็ขนาดใช้ตำรวจมาเข็นกระเป๋าขับรถไปจอดให้ยังทำได้ด้วยอิทธิพลคนใกล้ชิดอาศัยแสงของบิ๊กโจ๊กกลายเป็นเทพคนสนิทอีกคนจนตำรวจทั้งกรมเกรงใจคนจะเป็นผบตรควรวางตัวให้ดีไม่ให้คนใกล้ชิดแอบอ้างไปหากินให้เสียยี่ห้อไม่เล่นพรรคเล่นพวกทำงานให้องค์กรตำรวจเต็มที่ไม่ใช่ไปใกล้ชิดสนิทสนมกับคนทำอาชีพทนายที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับคดีความให้เสียความเป็นกลางเห็นภาพแบบนี้หนักใจแทนไม่สงสัยแล้วว่าทำไมเด็กวานซืนอย่างทนายตั้มจึงคิดว่าจะทำอะไรก็ได้เพราะมีผู้ใหญ่ระดับเทพปกป้องคุ้มกะลาหัวนี่เองธรรมเนียมไทยๆเรื่องของสายสัมพันธ์รู้จักกันไม่ผิดแต่การขอการเคลียร์ก็เป็นเรื่องปกติอีกเหมือนกันแม้แต่ฝากตำแหน่งตำรวจก็ไม่ใช่เรื่องยากคบแค่รองผบตร ยังรวยน่าสงสัยขนาดนี้หากขึ้นเป็นผบ.ตร.จะรวยขนาดไหนคงได้เป็นเทพต่อเต่าอีกคนหน้าบ้านมีตำรวจเฝ้าเต็มไปหมดหัวกระไดไม่แห้งจึงขอสะกิดเตือนบิ๊กโจ๊กตำรวจด้วยกันกลิ่นมันไวทิ่มได้เป็นทิ่มก็รู้อยู่ว่ามีคนจองกฐินยาวคนหลงตัวเองรวยแบบมีเงื่อนงำยังเอามาใกล้ชิดแบบนี้จะทำให้เสียเอาง่ายๆนี่เป็นห่วงนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้ขึ้นเพราะเด็กเมื่อวานซืนน้ำผึ้งหยดเดียวแท้ๆขณะที่ทนายตั้มแหวกความเห็นติ่งชูวิทย์เข้าไปโพสต์ในบ้านของจอมแถฟาดกลับแบบให้จอมแถรู้ตัวอย่างน้อยผมไปเจอหรือไปทานข้าวกับใครก็มั่นใจว่าไม่อัดคลิปไว้แบล็กเมลแน่นอนครับสงครามการแฉเรื่องเน่าๆระหว่างชูวิทย์ทนายตั้มน่าจะยังมีอีกหลายยกคนในสังคมได้ประโยชน์เต็มๆเพราะเป็นข้อมูลดิบๆที่ถูกซุกซ่อนปกปิดเอาไว้ภายใต้หน้ากากคนดีของสังคมจะได้รู้ว่าคนไหนดีจริงไหมทั้งต่อหน้าและลับหลังแต่วันนี้ได้สะเทือนไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วและรองโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลที่ต้องออกมาพูดและตรวจสอบว่าใครกันที่สั่งให้ตำรวจชั้นผู้น้อยมาเป็นเบ๊รับใช้ทนายความคำว่าเบ๊ก็คือคนรับใช้ถ้าเป็นภาษาบ้านๆโบราณก็คือขี้ข้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติพัฒนามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรจากคำว่าตำรวจที่หมายถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้ทำหน้าที่ตรวจตรารักษากฎหมายจับกุมและปราบปรามผู้กระทำความผิดกฎหมายโดยเรียกชื่อกันตามหน้าที่รับผิดชอบวันนี้กลายมาเป็นเบ๊รับใช้เสียแล้วใครกันที่สั่งการให้ตำรวจไปทำงานที่ไร้ศักดิ์ศรีทำให้ภาพพจน์ของตำรวจตกต่ำถึงเพียงนี้ยิ่งมีภาพรองโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลไปสนิทสนมกับทนายตั้มขนาดนี้สังคมจะรอดูรองโจ๊กออกมาพูดอย่างไรจะกล้าลงโทษลงทัณฑ์ตำรวจที่มีพฤติกรรมสร้างความเสื่อมเสียให้แก่ภาพลักษณ์ตำรวจไหมเพราะวันนี้ในโลกโซเชียลนายตำรวจชั้นผู้น้อยก็เริ่มออกมาโวยแล้วว่านายสั่งให้ไปดูแลทนายระดับ VVIP เอื้อมระอาเวลาเป็นข่าวไม่ออกมาปกป้องลูกน้องสุดทนแล้วพร้อมออกมาแฉกับรายการเคลียร์ชัดๆว่าการกระทำดังกล่าวเกิดขึ้นจริงทุกครั้งที่ทนายคนดังเดินทางมาหรือผู้มีอำนาจคนใหญ่คนโตตำรวจท่องเที่ยวชั้นผู้น้อยมักจะโดนนายสั่งให้ไปบริการดุจราชาตั้งแต่แรกเข้าสนามบินเมื่อทนายคนดังมาถึงสนามบินตำรวจท่องเที่ยวจะเอารถไปจอดให้โดยใช้ที่จอดรถของบช.ตำรวจท่องเที่ยวในการจอดรถส่วนตัวไม่มีค่าใช้จ่ายและเมื่อนำรถไปจอดเสร็จก็จะมีนายตำรวจอีกทีมต้องคอยยกกระเป๋าไปที่เคาน์เตอร์เพื่อทำการเช็คอินจากนั้นก็ส่งต่อไปให้ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองในการประสานเดินทางเข้า gate แบบ fast track แบบนี้ถ้าตำรวจชั้นผู้น้อยรู้สึกว่าตัวเองถูกหักหลังเข้ามาร่วมกับนายชูวิทย์แฉเจ้านายตัวเองใหญ่แค่ไหนก็พังได้นะจ๊ะจะบอกให้สืบจากข่าวรายงาน
อันนี้ก็พี่โจ๊กให้ของขวัญปีใหม่นะครับ
ดูสิอะไร
ดูซิว่าเป็น สีอะไร
ยาวๆสีอะไร
อ๋อ รู้ด้วยว่าชอบสีฟ้า
ขอบคุณพี่โจ๊กนะคะ น่ารักมากไปใส่ทำงาน
อันนี้ก็